โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เล่นภารกิจนะครับผม เราสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ แฟบแทนซวยหัวครับนะครับ วันนี้มาต่อกันเลยครับโอเค อันนี้มีศัตรูนะครับ Stop it Stop it นะ พวกศัตรูมันโง่นะครับ พวกเรา มี area แล้ว เมื่อพวกเราได้บุกเข้าไปที่พื้นที่ของมันเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ใช่ไหมไม่รู้ครับ ก็ speed อ่านไม่ออกนะครับ ไม่ใช่เล่นไปเถอะเออไม่ยาวอะไรกับเกม Into leg of surgeon อ่ะ เล่นเล่นไป stand by แหลกๆหน่อยนะครับ อัดเกมโอ้ย
We're on position.
Object อัพ
We have a good view at the airport,
พวกเรา เดิน
the hangar, towers, and landing strip.
นะ เดิน landing นี่โอ้โหโหดว่ะ แอร์ ดีมาก
Okay, the target is down.
โอเคศัตรูลดลงแล้วนะ
Tango 4, find a discreet passage at the right side of the airport.
เลยที่สี่
Eliminate the security system.
Sergeant, the bunker down there.
นั่นนะ
You'd better not get close to it.
ฉันปิดมันอะไรไม่รู้ ยิงไม่โดนหรอก อ่ะ หมดยัง หมดยัง อันเน็ตเน็ต หมดแล้ว มั้ง ศัตรูอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ช่างเถอะไปแล้วรีบไปดีกว่า โอ้ โหมาถึงก็เจอเลย
Nice shot, Sergeant. Now head for the entrance on the left.
มูฟไป nice ดีมาก
I'll wait here with my toy.
นั่น เรียกว่ามูฟไปอ่ะไปไปอุ้ยอุ้ย
One down! The barrels caused a short circuit in the fence.
Yeah.
I must find another way in.
กด F เพื่อดัน เพื่อดันแล้วไปก็ไม่รู้นะ
Be careful! There's a camera aimed at this passage.
ระวัง นะ มันมี กล้อง
Once it turns towards the landing strip, run behind the transformer.
อยู่ นะแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้
Careful! Two rebels are running towards you. Tango 4, turn off the power supply and set a C4 charge.
เปลี่ยนแบบไอ้ power supply
Now! Move it!
เร็ว มันทำไม่เก็บสิฟ้าโอเคเอาไร first aid ให้เก็บตรงนี้ ไปเลย สวัสดีพี่ไม่เคยเจอคนหล่อ เดี๋ยว จับเป็นที่ เจอแล้ว เก็บ first aid โอเค อู้ ยิงกล้องอ่ะ กล้องมันโหดว่ะ ยิงไม่เข้าไปเลยปิกาจู โอเค
Tango 4, set explosives in 5 planes. Be careful.
ให้ทำลายเครื่องบินนะครับโอ้ย ภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเข้ามานะ โอ้โห มาไม่หยุดไม่หย่อน อ่ะ ก็รายการนี้ทำเพื่อขอโทษ เพื่อนผมและก็ทุกคนด้วยครับ ที่ไม่ได้อัดนานขอโทษเพื่อนเนี่ยที่ผมเป็นหล่อ ด่ารายการเพื่อนผมคลิปนี้ขอถ่ายโทษนะครับ ไม่พอใจอะไร dislike ตามสบายนะครับผมไม่แคร์แล้ว โอเคผมอัดเล่นๆอัดไปให้เพื่อนดูนะครับ ไม่ได้อัดเพื่อให้ดังครับ เพราะไม่ต้องการมากกว่านี้แล้ว ก็โอเค โอ้โหเยอะว่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เก็บ หลบหลบก็ยิงโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงก็ไม่ยิง วางระเบิด กิฟเฟอร์เด็กโอเค โอเค ยากนะ เฮ้ยเอาปืนนะ แย่ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้ เดบุ นะครับ โอ้ยโอ้ยพูดภาษาอะไรกันไม่รู้เรื่องผมไม่เข้าใจ อุ้ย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  งานหยาบเลยครับ โอ้เยอะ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  อุ้ยระเบิดโอ้เยอะว่ะ โอเค Now go cover แม่มันลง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  มาละ จุดนึงจุดนึง ใช้สไนป์แหละ ไม่แคร์ โอ้ โอเค yeah เก็บเรียบโอ้โหประหยัดกระสุนกันนะครับสงสัยมันได้บูอีกนาน ไม่นานก็ยังไม่ช้านะครับ วิ่งปิดออด วิ่งปิดออดเลย โอ้โหวิ่งไม่ได้โอ้ กำ มาเลยถึงระเบิดแล้ว Bomb has been planted ระเบิดทำงานพี่ก้าตัว AK 47 โม เอา AK 47 โมนะครับนี่ไป Let's go มีแค่นี้ มีโลกระสุน อุ้ยอุ้ยโอ้โห มี first aid ไหม เห็นแบบเจอแล้ว เก็บ ไป โอ้โหอย่ายิงโดนอีก เนี่ยกระสุนหมดก็
Tango 4,
กระสุนเหลือหน่อยไว้เก็บไว้ลุยต่อนะครับรู้สึกมันจะไม่ลุยต่อทำอะไรทำอะไรอ่ะ โอ้โหกระสุนอัดหน้า ไป
Tango 4, attach explosives to their chopper and satellite antenna.
เปิด
That should paralyze them.
โอ้โหก็ขยันวางกันเลย คือมันจะทำลายสิ้นซากนะครับ โอเค ต่อไป เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันก็เลยเอามา cast เลยเดี๋ยว กลัวซ้ำลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ถ้าเป็นพวก Call of Duty คนเล่นเยอะเหลือเกินเยอะเกินไปภาพมันก็สวย
More explosives are set.
เกินนะครับ
What now?
กลัวมันจะอะไรยังไงยาก
Attacking. Get through the convoy.
กลัวมันจะยังไงอะเหมือนเกินนะครับ
Tango 4, the chopper
เดี๋ยวคราวหน้าผมอาจจะ cast Call of Duty ได้
Get cover.
หาที่หลบ take cover โอเค โอ้โห อันนี้ เคลียร์ อุ้ยอู้ โอเค สุดท้ายอ่ะ โอ้ลูกซอง57นะ
Sierra 1, the airport is clear.
ที่สนามบิน เคลียร์แล้ว โอเค mission successful โอเคผ่านภารกิจหนึ่งไปนะครับ Only desert in this we have to take it back ไม่แปลนะครับ Animal will this Animal ไม่มีใครนะฮะ ถามว่า skill การแปลภาษาอังกฤษเอามาจากไหนนะครับ
Tango 4, you're about to do a dangerous reconnaissance.
อันนี้ก็
Be careful.
I'm in trouble again.
ระวังให้ดีนะ
I was born to get in trouble.
โอเค มันเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไม่ช้า เดี๋ยวทำไมต้องมีลาด้วย เฮ้ย เคลียร์ ก็เดินไปเรื่อยนะ <coughs> นี่ MK ง่ายอะครับ แต่หลังๆจะยากเดินไม่ช้า วิ่งมือกว่าแล้วคลิปยาวอะครับ <coughs> นัดหน้า สูบบุหรี่ เกียนแตก เกียนแตก โอ้โห มีแต่หัวเกียนนะครับ
Hey, we didn't plan for this bunker.
นี่กันบังเฮ้ยฉัน จะว่ายังมีแผนได้ทำอะไรคนในบังเกอร์นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะโอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โหเกียนแตกเกียนแตก เกียนแตก หมวกหลุด หลุดปะหลุดเว้ย เดี๋ยวเจอ skill เย้ หมดแม็ก โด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  เอ๊ะ reload ลูกซองค่อนข้างที่จะกากไม่แรงเลยครับ ใครเล่นลูกซองเป็นก็บอกผมทีผมเล่นกาก reloading เดี๋ยวเข้าไปข้างใน โอ้เจอ เคลียร์ เก็บ first aid โดกระสุนโอเค โอเค reload เลย reloading reloading นะกำลัง reload นะครับ โอ้จุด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  โอ เค เคลียร์ พิกัดเอสโม โอ้ยโอ้โหมีการซุ่มยิง กดแล้วปืนกระแทกอะ กดตัว X เอาปืนกระ คูโบต้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวหัวปีไปแดก หัวปี อัดหน้า เดี๋ยวหมดยัง น่าจะเคลียร์ First Aid โอ้ ไม่มีให้เก็บเลยนะครับ อุ๊ย มีศัตรูระยะไกลนะครับที่ยิงด่านนี้ไม่ให้ snipe แต่ผมก็ใช้ปืนอื่นแล้วกันนะครับ อรรถรสอรรถรสอรรถ
You're close to the enemy's fort.
คุณสามารถ
Sierra 1,
อะไร
I have never been more concentrated in my life. Actually, I feel like a concentrate.
ฉัน
Tango 4, remove the snipers and get inside the castle.
ระวัง sniper
You have two ways, official and hidden.
มีสองทางนะ โอ้โหได้ยินเสียงคาตา น่า เยอะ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  นั่นไงบอดดังเลย เกียนแตก เยอะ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 ว่ะ เออขอทีละคนนะครับ อย่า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  โอเครีบไป นี่ไปทางไหนได้เลือกเอาผมขอทางนี้กันนะครับทางที่ผมชำนาญเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวกินนัด เรียกกว่าโอเคก็ใช้เลยนะครับ เอ๊ะ ระเบิดสองโลก วิ่งหนีทันนะครับ โอเค เคลียร์ เคลียร์
Sierra 1, I'm inside. I see a couple of toys here.
เอ้ย ฉันอยู่ข้างในนะ
Tango 4,
ฉันเห็นนะ
get rid of the castle security and demolish their gear.
พูด ยังเลยโอ้
Great! I'll do some Pulp Fiction here.
เดี๋ยว ให้หาระเบิดเอาเองมั้งครับ ติดจะเข้ามาข้างในเท่เฮ้ยจะเอ้ยเอ้ยจะเหือ อ่ะเอาค้างอ่ะ แย่เข้ามาข้างใน First aid โอเค มีอะไรเก็บ เก็บระเบิดมา ก็มีอะไรอีกไหม โอเค ว่าง ภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง โอเค เคลียร์ ว่าไง โอ้ได้บูได้บูโอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้ยอัดหน้า รู้เลยอ่ะ อัดหน้าไม่อัดหน้า ลูกซองกากเกินกินโอ้โหโอ้โหไม่ดื้อไม่ดื้อ เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมไม่เจ็บเด็ก อ๋อยิงไม่ระเบิด ขอร้องอย่าหยุดร้อง อย่าหยุดร้องอย่าหยุดร้อง หมดคืนมา ขอเปลี่ยนปืนด้วย แม็กโอเค รีโหลด น่าจะเขียวละ เก็บ มา ไม่ใช่ตรงนี้ อีตรงนี้ตรงนี้
Nice backup. Is the president of the USA coming or what?
เฮ้ยโอ้ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจริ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 ง โอ้ยอัดหน้าเลยครับ โอเค เคลียร์ ไม่มี saving โอเค โอเค เคลียร์ เรียบร้อยไม่มีอะไรมี AK เก็บโอ้ อัดหน้าเลยนะ มี first aid ให้เก็บโอเค เก็บ first aid medic first and kit นะครับ นี่ เท่เท่ ลูกซองอัดหลัง ซาวเพิ่งมาเนาะ มีซาวไว้ด้วย โอ้โหสนายอัดหน้า โอเค ขอเคลียร์คนนั้นนะติด เน่เน่ไม่เนียนโดนหลอยเรียบ เก็บกระสุนให้หมดไปทั่ว โอ้ย โอเค เคลียร์ โดนมีได้เก็บเนี่ย50 นัดเจ๋งว่ะ64โอเค จริงอ่ะมันจะเอากันไว้ทำเพื่อไม่ให้ออกใช่ไหมครับ อุ้ย อยากหลอดต้องแลกกับการตายโอ้ เออโดดเซฟใหม่เกียนว่ะ โอเค ไม่เป็นไรเราทำอะไรใหม่เรื่องแบบนี้ เปิดเอ็ดเก็บ โอ้โหลูกซองอัดหน้าเบื่อลูกซองมากด่านนี้รู้สึกลูกซองเยอะนะครับ โอเค โอเคมาใช้ โอเคเรียบร้อย ฉันสักเสร็จ สัตว์มั่ว เฟิร์สรันนะเฟิร์สรัน โอเครันบอยรัน เจ็คชินรันบอยรัน โอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงมาเยอะมาเยอะโอ้ โอ้ยโอ้ยอย่ายิงเนี่ย โอเค โอเคยาก
Nice backup.
โอเค
President of the USA coming or what?
แล้ว เยี่ยม เยี่ยม โอเคเรียบร้อย เดี๋ยววางอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เย่ เหลือจุด เดียว
Sierra 1, explosives set.
Tango 4, we're watching a
หาที่ cover cover cover
You don't pay me enough.
Tango 4, destroy the patrol car Wait. Big Tango is on his way.
โอเค cover แป๊บ เออ เพิ่งมา save นี่เก็บ เก็บ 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 first aid ด้วย โอเค เก็บ first aid อ่ะไม่มีอะไรเก็บ โอเค กิจน่าจะผ่านเร็วๆนี้ แอะแอะ เออ ปืนพัง เดี๋ยว RPG อะเย้เวฟอร์รอเพื่อนเรามาช่วยอย่างเดียว เออลูกซองกากเกิน เย้เราเพื่อนเรามาช่วยเว้ยคือ reload รอเย้มาแล้ว เย้ mission success สำหรับวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันแค่ครั้งหน้านะครับ โอเค สวัสดีครับ